สวัสดีครับ วันนี้สิพามารีวิวห้องพักอยู่อิสราเอลครับ เป็นหม้องกินข้าวครับ โต๊ะกินข้าว อยู่นี่สิบสามคนครับ นี่ห้องพักครับ <coughs> นอนสองคนครับ อ้ายเลาไปเฮ็ดงาน นี่ครับหม้องผมนอน กระเป๋าก็ยังเต็มอยู่ครับ มาฮอดมื้อคืนนั้น สองทุ่มสามทุ่ม กับข้าวเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับ นี่ แนวกินอิหยัง อ่อมหมู ใส่ผักชีลาว ครับ มีแอร์พร้อม หนาวหนาว เช้าก็หกสิบ เอ้ย สิบหกองศา ครับข้างนอก และห้องพักก็ประมาณนี้แหละครับ น่าจะสามคูณสี่เมตร นอนสองคน เดี๋ยวไปเบิ่งห้องครัวครับ หม้อหุงข้าวก็ หุงไผหุงมันครับ นี่ครัว นึ่งข้าวนึ่งน้ำครับแต่ตีสี่ เฮ็ดแนวกินไว้ เฮ็ดกินไผกินมันครับนี่ เครื่องครัวเครื่องปรุงก็ส่วนตัวครับ ดูแลเจ้าของครับ กินไผกินมัน ตื่นตีสี่ตีห้าครึ่งขึ้นรถไปเฮ็ดงานครับ เพิ่นว่า ไปฮอดแล้วเฮ็ดงานเลย พักกินข้าวก็แปดโมง ครับ <coughs> นี่มีตู้เย็นไว้แช่อาหารสดแช่ผัก เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำครับ เบิ่งห้องน้ำ นี่ก็ตู้แช่ครับ อยู่นี่สิบสามคน ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำครับ มีน้ำอุ่นนำ <coughs> นี่ห้องอาบน้ำสี่ห้อง มักแต่ประตูนะ อาบน้ำดีดีลมพัดมาคือสิเห็นดากแวบแวบ ห้องส้วมครับ ชักโครก ชักโครกบ่มีน้ำล้างดาก ทิชชู่เช็ดเอาครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ โอ้ ต้นอิหยังน้อนี่คือต้นบักขามน่ะ แม่นบ้านเราก็ร่มบักขามละ เป็นหม้องซักผ้า หม้องซักผ้าละคือนะ ตากผ้าอยู่นี่ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ โอ้ อากาศก็หนาวเย็นคัก อืม บรรยากาศ โอ้ย ตะไคร้ เจ้าปลูกตะไคร้บ่ พู้นมันทุ่งกุลาร้องไห้ครับ สุดลูกหูลูกตา ทันได้เห็นดวงอาทิตย์อยู่เดะ อยู่ไสบุนี่ โอ้ อ๋อ มีนกเอี้ยงคือกันตั่วหนิ พู้น นกพิราบก็มีคือกันตั่วพี่น้อง เออว่ะ นี่มีต้นบักกะถินนำ <coughs> เออ บักกะถิน ไผกินเอามาขี้ไว้น้อ พู้นอยู่พู้นต้นบักใหญ่หนึ่ง เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถทัวร์พู้น ไสน้อทางเมือบ้านอยู่ไสน้อบาดนี้ แนมไปไสก็เป็นอันเดียวกันเบิด โอ้ย ดวงอาทิตย์อยู่ไสน้อ นี่นะครับหม้องพัก ก็ ถือว่าโอเคอยู่ อยู่ได้สบายสบายเลยล่ะ แต่ว่าหม้องเฮ็ดงานยังบ่รู้ครับ มื้ออื่นจั่งสิได้ลงงาน อยู่นี่ก็สิเพิ่นสิใช้ เป็นโซลาร์เซลล์เบิดครับนี่ พู้น บ่มีไฟฟ้าเดะนี่ ใช้โซลาร์เซลล์ เป็นโกดังเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ด สวนบักเขือเทศ มื้อนี้ก็ท่านายจ้างเอา เสื้อเอารองเท้าเอา กระติกน้ำมาให้ครับ ปิดไฟไว้ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับหม้องพักครับ เดี๋ยว รอเบิ่งหม้องเฮ็ดงานครับสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ